สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Soloking อีกแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นล็อตใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะ วันนี้ก็เลยหยิบมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ตัวนี้เป็นชื่อรุ่น MT-1 Custom นะครับผม ก็จะเป็นสไตล์แบบ Tele คลาสสิกนะครับ แต่ว่าก็จะมีฟังก์ชันบางอย่างที่มันดูแบบ modern ขึ้นไปนะครับ ผมจะเรียกมันว่า Neo Classic แล้วกันนะครับ ก็คือความคลาสสิกก็คือแบบดีไซน์ดั้งเดิมวินเทจนะครับ แล้วก็ Neo คือแบบสิ่งที่มันใหม่ขึ้น หรือว่าพัฒนาเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมให้มันแบบตอบโจทย์การใช้งานจริงมากขึ้นนะครับ ซึ่งคำว่า Neo Classic นะครับ บางคนอาจจะคุ้นเคยกับการเล่นพวก speed picking แบบที่เอาเพลงคลาสสิกนะครับ โครงสร้างเพลงคลาสสิกมาเล่นแบบให้มันเร็วๆล็อกๆนะครับ อย่างสไตล์ของพวก Yngwie นะครับ อันนั้นก็จะถ้าเป็นขาล็อกรุ่นเก่าก็จะคุ้นเคยกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วคำว่า Neo Classic เนี่ยสามารถใช้กับพวกศิลปะ หรือว่าพวกการดีไซน์ผลิตภัณฑ์ หรือว่าดีไซน์พวกตึกต่างๆ ได้นะครับ ก็คือความคลาสสิกก็คือความแบบเป็นแบบเก่านะครับ ความดั้งเดิม Neo ก็ทำให้มันใหม่ขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เลยผมจะเรียกมันว่า Soloking เป็นกีตาร์ที่มีความเป็น Neo Classic ในตัวนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นรุ่น MT-1 Custom นะครับ ตรงนี้ Custom ยังไงก็คือมันจะมีบางอย่างที่มันเรียกว่าเปลี่ยนไปจากตัวคลาสสิกแบบดั้งเดิมนะครับ ก็คือเขาจะมีการปาดนะครับ พวก slope contour body เนี่ยให้มันมีความเพรียวมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็น Tele ที่มีส่วนผสมของความแบบ เป็นสมัยใหม่นะครับ ก็คือเรื่องของ plate คอก็จะมีการปาด slope นะครับให้มันล้วงเข้ามาเล่น fret ในเนี่ยได้แบบสะดวกมากขึ้นนะครับ ปาดตรงนั้นตรงนี้นะครับ ให้มันแบบมีความเพรียวขึ้นเบาขึ้นคล่องตัวขึ้นนะฮะ แล้วก็มี contour บริเวณแผ่นหลังนะครับ ซึ่งถ้าเป็นคลาสสิก Tele มันจะเป็นแบบ ตันๆเขียงๆนะครับ คนจะชอบบ่นว่าเล่นแล้วมันเจ็บนะฮะ อันนี้เขาก็แบบปาดมาให้ทำให้แบบคนเล่นมันคล่องตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว เรียกสังคอนะครับ คือคอมันจะค่อนข้างมีลักษณะที่สัมผัสที่แบนนะครับ ถ้าให้ลองจับดูนะฮะมันน่าจะประมาณสัก 12 นะครับ ก็คือมีความ แบนนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบแบนมาก จะแบนแบบให้มันมีความโค้งนิดนึงนะครับ ก็คือเล่นได้แบบให้มันตอบโจทย์ที่มันหลากหลายนะครับ ก็คือเล่นจับคอร์ดก็ง่ายนะครับ เล่น speed ก็คล่องตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบแบบสไตล์แบบวินเทจเลยเนี่ย จะรู้สึกว่าก็ปรับตัวนิดหน่อยนะครับ ก็พอเล่นได้แล้วนะครับ ตัว fret เนี่ยจะเป็น fret สแตนเลสนะครับ ไซส์ตัวนี้เป็นจัมโบ้นะ fret ใหญ่เลยนะครับ ก็มีโครงสร้างเป็น วินเทจแต่ว่านะฮะสัมผัสมันมีความ modern นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของ nut นะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุประเภท ผมว่ามันคือ Tusq นะแบบคล้ายๆกันแต่อาจจะไม่ได้มาจากยี่ห้อแบบ Graphtec นะครับ ก็คือเป็นพวกกระดูกสังเคราะห์นะครับ คือมันมีความลื่นนะครับ มีสัมผัสที่แบบลื่นๆนะครับผมลองเล่นเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของแบบสายเพี้ยนดันสายแล้วแบบสายไม่กลับคืนที่เดิมนะครับ ไม่เพี้ยนนะครับ nut ทำมาดีเก็บงานดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกบิดนะครับ เป็นลูกบิดสไตล์วินเทจนะครับ หน้าตาก็จะเหมือนพวก Fender Reissue ทั้งหลายนะครับ หรือว่าพวก Custom Shop Masterbuilt ที่มันเป็นวินเทจนะครับ หน้าตาเหมือนกันเดะนะครับ ก็คือเป็นหัวผ่านะครับ ก็คือ เป็นใส่สายนะครับ โดยการที่ทิ่มลงไปในแกนกลางนะครับ ก็จะเหมือนพวกแบบวินเทจแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็เพจหลังก็จะเป็นแบบที่มันเชื่อมต่อติดกันนะครับ ซึ่งผมส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบลูกบิดทรงนี้มากนะครับ มันคือมีความคลาสสิกนะครับกีตาร์ Soloking ผมรู้สึกว่าเรื่องของ part เนี่ยเขาทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ part เขาไม่ได้ระบุไว้ว่าใช้ยี่ห้ออะไรนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองเล่นมาหลายๆรุ่นนะฮะ part ของ Soloking เนี่ยผมว่าได้มาตรฐานที่ดีเลยนะครับ ก็คือเป็น part ที่โลหะเกรดดีนะครับ คุณภาพดีเก็บงานมาดีนะฮะใช้งานได้จริงนะครับ ไม่เจอปัญหาเรื่องของการแบบ หมุนลูดกลับหรือว่าพวก saddle หรือว่าหย่องที่มันไม่เสถียรนะก็คือ part Soloking เนี่ยทำมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ล็อตใหม่ของ Soloking นะครับก็จะมีการปรับของ shape คอให้มันมีความเพรียวลงหรือว่าบางลงนะครับ จาก feedback ของผู้ใช้งานรุ่นก่อนๆนะครับที่บอกว่ากีตาร์ Soloking อาจจะคอใหญ่นะครับหรือว่าคออ้วนนะครับล็อตนี้เขาก็ปรับให้มันรู้สึกว่าเพรียวมากขึ้นนะแต่ส่วนตัวอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะคือผมเนี่ยถนัดกีตาร์หรือว่าชอบกีตาร์คอใหญ่มากกว่านะแต่คอบางลงก็เล่นได้นะครับแล้วก็ feedback ของหลายๆคนนะคนไทยส่วนมากผมคิดว่าน่าจะชอบกีตาร์ที่มันคอบางเล่นง่ายมากกว่านะครับ ตัวนี้ dot เนี่ยได้เป็น abalone ด้วยนะก็คือมันจะเป็นพวกสไตล์กีตาร์แบบบูติกนะครับก็คือเป็นคอเมเปิลนะครับ แล้วก็เป็นแบบใช้ dot abalone นะแทนที่จะเป็นพวก dot สีดำนะก็คือมันจะเป็นหน้าตาแบบกีตาร์สมัยใหม่นะอาจจะไม่ได้อิงพวกวินเทจซะทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้คอนะครับเป็น Canadian Roasted Flame Maple นะก็คือตัวนี้เป็นรุ่นเดียวของเขานะครับที่เป็นรุ่นที่ไม่ใช่ Signature นะครับแต่ว่า ใช้คอแบบที่เป็นลาย flame นะตัวนี้เป็น flame ผมไม่แน่ใจว่ากี่ A แต่ว่าลายเขาค่อนข้างจัดจ้านทีเดียวนะครับ ถ้าที่ผมเคยลองจับ Soloking รุ่น Signature ของพี่เอกแบ็คเฮดนะผมรู้สึกว่าคอเนี่ยคือเกรดเดียวกันนะเป็นเกรดแบบคอลาย flame น่าจะประมาณ3หรือ 4A ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะราคาแพงกว่าชาวบ้านนิดหน่อยเพราะว่าได้คอเป็นลาย flame นะครับก็ประมาณหมื่นกับ800ประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ลืมไปนะครับ body เขาเป็น ash นะครับ เป็น ash ที่เบานะคือแบบไม่ได้หนักมากมายนะครับค่อนข้างคล่องตัวเลยนะครับลายของ ash ก็สวยงามนะยิ่งพอทำสีบัตเตอร์สกอตไปนะครับมันยิ่งทำให้มันดูแบบคลาสสิกมากๆนะ pickguard สีดำแบบ1 ply หรือว่าชั้นเดียวก็ ทำให้หน้าตามันมีความแบบกีตาร์วินเทจมากๆเลยนะครับ แต่โดยฟังก์ชันต่างๆเนี่ยทำให้คนเล่นเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องการขันคอแบบที่เป็น spoke nut นะครับ ก็คือขันคอบริเวณตรงท้าย fret 22 นะครับ แล้วก็ติดกับปิกอัพตัว neck เนี่ยสามารถทิ่มลงไปแล้วก็ขันได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทะแยงนะครับ หรือว่าหามุมขันให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะครับ control ก็เป็น classic Tele นะครับ1 volume 1โทนนะฮะ selector 3ทาง pickup single coil นะครับ ตัวนี้เป็น Alnico นะ ถ้าผมลองเล่นดูเขามีความจัดจ้านของตัว output นะครับ output จะอยู่แบบ หนักไปทางฝั่งที่เป็นแบบ modern นะครับ ก็คือเป็น medium output นะไม่ได้เป็น output แบบ low output หรือว่าพวกวินเทจนะ มีความจัดจ้านในตัวนะครับปิกอัพตัว bridge หรือว่าปิกอัพตัวหลังเนี่ยสามารถเล่นได้กว้างนะครับเพราะว่ามี output ที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ตัว neck ก็กลางๆนะเล่นเสียง clean ได้เพราะๆนะครับ เล่นแบบกับแตกก็แบบอ่อนๆก็ดีเลยนะครับ แต่ว่าตัวหลังเนี่ยจะค่อนข้าง hot เลยทำให้กีตาร์ Tele มันเป็นกีตาร์หนึ่งทรงที่เล่นได้กว้างนะครับ ถ้าเล่นร็อกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความหนักแน่นนะครับ หรือว่าพุ่งมากกว่า Strat ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าทางเลือกในการผสมเสียงหรือว่าผสม sound เนี่ยอาจจะไม่มากมายเท่า Strat นะครับ แต่ก็เป็นสไตล์คลาสสิก Tele นะก็ประมาณนี้แหละนะครับผม โดยรวมผมถือว่าเป็นกีตาร์ที่มีสเปคที่ดีนะครับ เทียบเท่าได้กับพวก กีตาร์อเมริกันแบบราคาสูงๆ หรือว่าพวก custom shop ได้เลยนะครับ แล้วก็การเก็บงานของ Soul King ก็ถือว่าทำมาดีนะครับ มาตรฐานงานเนี่ยดีมากเลยนะครับ ไม่เจอปัญหาใดๆนะครับในเรื่องแบบการแบบว่าเล่นไปแล้วติด fret นะครับ หรือว่า part เนี่ยมันมีความไม่เสถียรนะครับ ก็คือ Soloking เท่าที่ผมลองจับมาลองรีวิวมานะครับ ส่วนมากนะครับก็คือมีความเสถียรที่ดีในเรื่องของงานประกอบนะครับ หรือว่าเรื่องของ part ต่างๆนะครับ แต่ว่าโดยธรรมชาติของกีตาร์ที่มันเป็น mass production นะครับ บางตัวซึ่งก็ตีเป็นไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ น้อยมากๆครับ ก็อาจจะมีการ defect ได้นะครับกับเรื่อง fret นะ อันนี้แต่ว่าจริงๆ มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากนะ ผมว่าก่อนที่จะสั่งซื้อก็ให้ทางร้านเนี่ยเขาช่วย set up ช่วยปรับแต่งให้มันเล่นได้ แบบเสถียรเสถียรสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ หรือว่าถ้าเจอจริงๆ ก็สามารถแจ้งทางร้าน Music Entrance นะครับให้เขาแก้ไขปัญหาให้ได้นะครับ เพราะว่าทาง Music Entrance นะครับตัวแทนจำหน่ายของ Soloking เนี่ยก็มีบริการนะครับในการที่จะจัดการกีตาร์ให้มันอยู่ในสภาพที่พร้อมเล่นพร้อมส่งไปถึงมือผู้สั่งซื้อหรือว่าผู้ใช้งานนะครับให้มันได้กีตาร์ที่พร้อมเล่นนะครับ อันนี้ก็หายห่วงนะก็คือมาตรฐานเรื่องของทางร้านการบริการเขาก็ดีนะครับ ก็ทำให้เราได้กีตาร์ที่พร้อมเล่นแน่นอนนะครับผมโอเค ประมาณนี้คร่าวๆสำหรับกีตาร์ตรงนี้นะครับเท่าที่ผมดูผมคิดว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งที่ ถ้าเป็นคนที่อยากได้กีตาร์ที่มันมี look แบบวินเทจนะ look แบบคลาสสิกนะครับแต่ว่าอยากได้ที่มันแบบเล่นง่ายนะครับ มีความเสถียรมีความแบบตอบสนองการเล่นความคล่องตัวแบบกีตาร์ modern นะ Soul King นะครับผมถือว่าเป็นกีตาร์ในสไตล์ neo classic ที่ เรียกว่าเหมาะสมมากๆนะครับทั้งเรื่องงบประมาณนะครับที่หมื่นต้นๆหรือว่าต่ำกว่าหมื่นนะครับแล้วก็ได้งานประกอบที่ดีมากๆ แล้วก็ได้สเปคที่ดีนะครับถือเป็นกีตาร์อีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆในปัจจุบันนะครับผมและสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถไปติดต่อทดลองเสียงได้ที่ Music Entrance ทุกสาขานะครับหรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับแล้วก็มีมาตรฐานเรื่องของการ set up กีตาร์ให้พร้อมเล่นตามที่ผมได้บอกไปนะครับและตอนนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจกีตาร์ Soloking นะสามารถไปที่ Music Entrance สาขาใหม่ล่าสุดนะครับสาขาทองหล่อสุขุมวิท34นะครับติดกับ BTS ทองหล่อเลยนะครับก็คือลงจาก BTS ลงมานะครับไม่ถึงประมาณ100กว่าเมตรก็ถึงแล้วนะครับ บนปากซอยสุขุมวิท 34 นะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับก็หาไม่ยากหาง่ายๆนะครับตรงนั้นเป็น flagship store นะครับก็คือจะมีกีตาร์มากมายหลายแบรนด์นะครับแล้วก็จะมี Soloking เนี่ยมากมายที่สุดนะครบรุ่นที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับก็สามารถไปทดลองเสียงของ Soloking นะครับหรือว่าไปลองเลือกสีสันต่างๆนะครับหรือว่าไปลองดูรุ่นอื่นๆที่เราสนใจนะครับก็เรียนเชิญที่ Music Entrance สาขาทองหล่อนะครับก็เรียกว่าเป็นสาขาใหม่ล่าสุดนะครับของเขาและโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองเสียงให้ฟังนะทั้งเสียง clean แล้วก็เสียง Drive ไปลองฟังเสียงกันเลยครับผมเริ่มจากเสียง clean ก่อนนะครับผม เสียง clean นะครับก็ตัวหน้าเนี่ยมีความแบบ ใสๆนะครับมีความแบบ warm มีความ warm ที่มากกว่า Strat หน่อยเพราะว่าด้วยปิกอัพ Tele ที่มันเป็นฝาเหล็กหรือว่าเป็นลิปสติกนะครับมันก็จะมีความอมๆของปลายนิดหน่อยนะครับแต่พื้นฐานก็เป็นแบบเสียงที่มันใสๆนะครับ clean นะ โดยพื้นฐานมันเป็นกีตาร์สไตล์แบบ modern นะครับมันก็จะมีความจัดจ้านของตัวหางเสียงนิดนึงนะครับ ถ้าเราลองลด volume นะฮะลงมาสักนิดหนึ่งนะครับผม มันก็จะลดพวกความคมๆเวลาที่ pick กระแทกสายลงไปได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ชินก็ลองลด volume ตอนเล่นดูนิดหน่อยนะครับก็จะช่วยได้นะ ผมจะเปิดกลับมาสุดนะครับผมต่อไปจะเป็นตัวผสมนะครับ ปิกอัพ Tele นะครับตัวผสมมันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทรงนี้เลยนะครับก็จะมีความแบบเรียกว่าคมคมพุ่งพุ่งกัดกัดนะครับมีความแข็งแข็งนะ ประมาณนี้นะครับ มันจะเหมาะกับพวกที่ต้องการเสียงคมๆชัดๆนะครับ แล้วก็สมัยก่อนพวกในคันทรีเขาจะนิยมใช้ปิกอัพผสมของ Tele นะครับ เพราะว่ามันมีความพุ่งมี cut through ที่ดีนะครับ ยิ่งเล่นกับพวกที่เป็น chicken picking เนี่ยมันจะแบบมีความคมมากๆนะครับ ถ้าเอามาตีคอร์ดมันก็คมๆดีนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วสุดท้ายจะเป็นตัวบิดนะครับ ตัวบิดที่มีความพุ่งที่มากกว่าตัวอื่นๆนะครับ มีความคมความแหลมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปิกอัพตัว bridge ของ Tele เนี่ยมันจะมีความแรงมากกว่าตัว neck นะครับเอาไว้สำหรับเล่นพวกแบบความพุ่งๆกัดๆนะครับแล้วก็จริงๆมันรองรับการเล่นล็อกเล่นกับเสียงแตกได้มากกว่าเลยนะครับก็คือ เล่นได้แรงนะครับแล้วก็มันมากกว่า Strat ด้วยนะครับสำหรับตัว bridge ของ Tele นะโอเคต่อไปผมจะไปลองเสียงแตกนะครับผมจะใช้เสียงแตก Overdrive สไตล์ Bluesbreaker ในการทดสอบนะครับเริ่มจากที่ตัว neck ก่อนนะครับ ก็มีความทั้งแบบความนวลๆนะครับความกัดๆความใสๆพุ่งๆนะครับตามสไตล์พวกปิกอัพ Tele นะผมว่าตัวนี้มันเสียงดีเลยนะคือมันเล่นได้กว้างนะเล่นแบบ clean dynamic ดีๆก็ได้นะครับ หรือถ้าต้องการแบบเค้นๆนะครับต้องการความเด้งๆเนี่ยก็ตัวนี้ก็เค้นมันนะ ก็ผมว่าเล่นได้หลากหลายนะ ถึงมันจะเป็นปิกอัพแบบสไตล์แบบคลาสสิก Tele นะ แต่ผมคิดว่ามันครอบคลุมได้หลากหลายแนวนะครับ เล่น funky เล่นร็อกเล่นบลูได้หมดเลยนะ ว่ามันดีเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นปิกอัพตัวผสมนะฮะ แล้วก็พอเราสับเอาเป็นตัวผสมนะครับ มันก็จะเป็น hum cancelling นะครับ ก็คือเสียงจีบมันจะถูกตัดออกไปนะครับ โอ้ ตัวผสมมีความพุ่งมากนะครับ มีความกัดกัดของ sound นะครับทำให้เราแบบว่าเล่นพวก riff ที่มันต้องการความชัดเจนได้ดีมากๆนะครับ โอ้ผมว่าเล่นได้มันมากๆนะครับ โอเคถ้าสุดท้ายจะเป็น Pick up ตัว bridge นะครับ ตัว bridge มี punch นะครับที่แบบหนักแน่นมากๆนะครับเสียงมันจะพุ่งเหมือนแบบโดนชกนะครับ โอ้มันมากนะครับเล่นล็อกเลยผมว่า มันเลยนะครับถ้าลองกับพวก high gain น่าจะแบบแตกได้เยอะแล้วก็มี punch ที่หนักหน่วงกว่านี้ครับ ผมว่าเสียงประมาณนี้นะครับถ้าเล่นกับพวก riff สไตล์คลาสสิกล็อกเลยผมว่าเหมาะมากเลยครับ โอเคครับเล่นได้กว้างแล้วก็มันมากๆนะครับต่อไปสุดท้ายผมจะลอง boost นะครับ gain ด้วยเสียงแตก2ตัวนะดูว่าถ้าเล่นกับพวก high gain แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับเสียง high gain นะครับผมจะใช้ตัว Sendai boost กับตัว Bluesbreaker นะฮะแล้วก็เล่นให้ฟังนะครับจะลองจากปิกอัพตัว bridge ขึ้นมานะครับ โอ้มันเลยนะครับผมสำหรับปิกอัพตัว bridge นะแรงเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวผสมนะฮะ สังเกตว่ามันจะหายจีไปเลยนะ ปึ๊บนะฮะ สุดท้ายจะเป็นปิกอัพตัว neck นะฮะกับเสียง high gain นะ ผมว่า จุดเด่นของกีตาร์ Soloking นะครับที่เป็นล็อตใหม่ๆนะครับหรือว่าล็อตเก่าก็ตามนะที่มันเป็น fret ของเขาครับสแตนเลสผมว่ามันมีความลื่นนะครับทำให้เราเล่นคล่องตัวมากๆครับถ้าเราแบบสไลด์ที่ผมชอบทำนะครับ อะไรทำนองนี้นะครับผมก็เป็นเรียกว่าสัมผัสหนึ่งหรือว่า playability หนึ่งที่เขาทำได้ค่อนข้างดีครับกับกีตาร์ Soloking นะ ก็คือสรุปนะครับกีตาร์ตัวนี้นะครับ MT1 Custom เนี่ยผมว่าเป็นกีตาร์ที่เล่นได้กว้างมากหนึ่งตัวนะครับ เล่นร็อกนะครับผมว่าหนักหน่วงกว่า Strat ที่เป็น3 sig นะครับ ถ้าเป็น Strat แบบ 4 sig hum เนี่ยก็โอเคก็เล่นได้กว้างอยู่แล้วนะครับตามสไตล์ของเขาแต่ถ้าเป็นแบบแนววินเทจหรือว่าแนวคลาสสิกนะครับผมว่ากีตาร์ Tele เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งที่เล่นได้หลากหลายกว่านะสำหรับผมนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Tele ที่หน้าตาคลาสสิกวินเทจมากๆแต่ว่ามีสัมผัสการเล่นหรือว่ามี output นะครับที่เป็นสไตล์แบบ modern นะเล่นได้กว้างหลากหลายยืดหยุ่นมากๆนะก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำนะครับ Soloking MT-1 Custom นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ